เอาละครับตอนนี้ทั้งสองทีมเตรียมพร้อมที่จะแข่งขันใน
เริ่ม 0-0
คู่แรกแล้วครับเซตที่1ครับแม่อินมหาวิทยาลัยปทุมธานีเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนเอ้า
ราชนาวีได้แต้ม
เสิร์ฟเสียเลยครับในลูกแรกครับ เป็นแต้ม หวานๆของสโมสรราชนาวีครับ คุณผู้ชมครับรับชมอยู่ทางหน้าจอไทย PBS เองหรือใน
0-1
YouTube และใน Facebook นะครับร่วมกัน กดไลค์กดแชร์ครับ นะครับพี่เสกเปิดมาลูกนี้ราชนาวีได้ฟาดแต่ว่ามอปทุมเกี่ยวไว้ได้แล้วตีกลับบ้างครับ
ปทุมธานีได้แต้ม
เป็นธีรนันท์นะครับโอ้โหฟาดลูกนี้ หายครับ
1 เท่า
คู่ตัวจริงของราชนาวีเป็นพี่เสกและน้องภูมิครับ อีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยครับ
ราชนาวีได้แต้มเป็นทรง
แต้มของสโมสรราชนาวี ออกนำ2-1 คะแนนครับ ลูกนี้ครับ หวานหวาน
2-1
เป็น บอลเสิร์ฟแรกของราชนาวี โอ้ยพยายามจะหยอดลูกนี้ไม่พ้นเน็ตครับความคิดดีครับแต่ว่าน้ำหนักยังไม่พอครับ
ราชนาวีได้แต้ม
ครับผมสำหรับรอบรองชนะเลิศของคู่แรกนะครับใครจะผ่านก็ไปยืนรอชิงชนะเลิศก่อนนะครับ ในการแข่งขันประเภท
3-1
double open ประชาชนทั่วไปนะครับกติกาสากลนะครับ
ครับ
แต่ว่าเรื่องของคะแนนนี้เราใช้กติกาเพียงแค่12แต้มนะครับในแต่ละเซตนะครับ
ครับผม
แต่เซตสุดท้ายนี้จะพิเศษหน่อยถ้าเกิดเสมอกันที่ 11-11มีการตีคู่กัน15คะแนนนะครับ
ธานีได้แต้ม
ใช่ครับ เสิร์ฟฝั่งละ3แต้มนะครับ3แต้มเปลี่ยนเสิร์ฟ3แต้มเปลี่ยนเสิร์ฟแบบนี้นะครับ
3-2
คะแนนอยู่ที่3-2นะครับทางฝั่งทีมราชนาวีได้เสิร์ฟโดยเสกสรรทับทองครับเสิร์ฟมาลูกโอ้โห
ราชนาวีได้แต้มเป็นทรง
อุ้ยโชว์แล้วครับมาแล้วออกมาแล้วครับเสิร์ฟเรียกว่าเสิร์ฟพิฆาตครับ
ใช่ครับซ้ายนี่ต้องบอกว่าเชื่อขนมกินได้เลยครับเสกสรรทับทองครับ นี่ รอตั้งแต่รอบแรกเลยครับ
2
ใช่ฮะ นี่คือมาตรฐานของ ระดับรุ่นใหญ่ทีมชาติไทยนะ
ครับ เอาละครับขึ้นมายังได้ครับเสกสรรทับทองกับกิตติภูมิสารีบุตรแต่ยอด
โอ้แล้ว ดูน้ำหนักลูกนี้ยังแก้ไว้ได้หรือเปล่าครับแก้ไว้ได้
โอ้โห
ปทุมได้แต้ม
ต้องชมมงคลใจปาละโคครับเจ้าลีฟครับ นี่ก็เป็นอดีตเยาวชนทีมชาติไทยครับ2สมัยนะครับ
นี่ไปคว้านล้วงมาจากตรงนั้น
ครับผม
โอ้แล้วขึ้นมาครับไม่ปล่อยโอกาสให้พลาดครับคืออุตส่าห์ไปล้วงมาให้แล้วสำหรับธีรนันท์ศรีสว่าง
3-4
3-4ครับเจ้าลีฟครับ มงคลชัยปาละโคครับไปจี้ใส่กิติภูมิครับเปิดหัวให้กับเสกสรรทองมาลูกนี้ครับโอ้โหล้นไปยังได้ครับเสกสรรยังเร็วครับเล่นเอง
นี
ราชนาวีได้แต้ม
่ เก็บกินเอง
ถือว่าสุดยอดจริงๆครับจังหวะลากเล่นของเสกสรรทับทองครับ1ไลค์1แชร์นะครับแฟนๆที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับตอนนี้มี3ช่องทางนะครับก็คือทางสถานีโทรทัศน์ไทยพีบีเอสนะครับ
3
แล้วก็ทาง YouTube Channel ไทยพีบีเอสรวมถึง
5
Facebook Live ไทยพีบีเอสครับ
ดูว่าเป็น เสิร์ฟของปทุมธานีอ้าวเก็บกินเองครับ3บอล โอ้แล้วเสียไปเองครับ
ราชนาวีได้แต้มเป็นทรง
เอาละครับเป็นแต้มของ ราชนาวีครับ ดูครับ ภูมิลูกนี้ เล่นเอง3จังหวะครับ โอ้แล้วยัดมาให้กับมงคลชัยครับ
6-3
ทำเสียไปเองครับเป็นเสิร์ฟของราชนาวีจีไปที่มงคลชัย ตางไปไอ้โอ้โหไม่
ปทุมธานีได้แต้ม
เหลือครับธีรนันท์
ครับตอนนี้แต้มยังเป็นสโมสรราชนาวีครับเสื้อสีเหลืองนะครับนำอยู่ครับทางด้านทีมม.ปทุมธานีนี่ ยังตามหลังอยู่2คะแนนครับลูกทำของจีเล็กช่างนะครับ ธีรนันท์ศรีสว่างครับ
ครับ
6-4
6-4ราชนาวีเสิร์ฟ
ครับตอนนี้มีเพิ่มเติมนะครับเรื่องรายชื่อทีมนะครับของทีมม.ปทุมธานีนี่มี
ปทุมธานีได้แต้ม
ทางบ้านผู้สนับสนุนนะก็คือทีมแม่อินนะครับเข้ามาด้วยครับเรียกเต็มๆก็คือแม่อินม.ปทุมธานีนะครับ
ครับ
6-5
เอาละครับลูกแต่
โอ้แล้วดูหยอด
ธานีได้แต้มเป็นทรง
โอ้นี่ ต้องบอกว่าเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้มีเกียรติประวัติอะไรเลยนะครับแต่ว่า ทักษะการเล่นแล้วก็ฝีเท้านี่ไม่ธรรมดานะครับธีรนันท์ศรีสว่างครับ
ครับเมื่อเช้านี้ฮะก็ จะเรียกว่าหักปากกาเซียนได้ไหมหักปากกาเซียนเอาชนะ
6-เท่า
ต่อจำปาระยองมา
ใช่ครับบัวเลี้ยงโกมลเลยครับ
ครับ
เสร็จทีมนี้มานะครับ
โอ้ขึ้นบ้านเรียบร้อยครับ
ราชนาวีได้แต้ม
กิติภูมิ แต้มให้กับราชนาวีไปได้อีกหนึ่งแต้มครับ โอ้น้ำหนักการชงการยกแต่ละลูกของ
6-7
พี่เสกนี่เรียกว่าพร้อมดื่มชงแบบพร้อมดื่มทุกลูกครับ
ใช่ครับ
ชงหนีบล็อกมาแล้วก็เรียบร้อยครับ
ราชนาวีได้แต้ม
คือน้องภูมิไม่ต้องทำอะไรมากครับ
ใช่ครับรอ
ใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งเข้าไป
ใช่ครับเขาเรียกว่าถ้าเป็นนมอุ่นๆนี่ก็คือนั่งเฉยๆแล้วรอหยิบแก้วขึ้นมาซดได้เลย นะฮะเพราะว่าพี่เสกได้ชงมาให้เรียบร้อยแล้ว
6-8
6-8ครับลูกเสิร์ฟของเจ้าลิฟครับมงคลชัยปาราโคครับ
ครับ
เสิร์ฟตัดจอดลูกนี้โอ้โหกิติภูมิบอกว่าง่ายเลยครับลูกนี้เสกสรรชงขึ้นมาและจังหวะนี้
โดนนะไปเสิร์ฟ
ราชนาวีได้แต้ม
โอ้ไปเสิร์ฟกุ๊กกิ๊กอย่างนั้นให้ครับ
เป็นทรง
พยายามจะเสิร์ฟหยอดครับแต่ว่าแหม กิติภูมิก็รออยู่ตรงนั้นอยู่แล้วครับก็เลยกินหวานๆเลยครับ
นักกีฬา
เป็นเพื่อนสนิทกันมากเลยนะครับ
9
ได้ครับ
เสกสรรทับทองกับอำนาจสมบัติ9-6
6
ครับลูกเสิร์ฟของทางด้านทีมสโมสรราชนาวีครับเสิร์ฟจี้มาใส่ทางด้านธีรนันท์ครับเปิดได้ครับมงคลชัยประคมธีรนันท์โอ้โหโดนเกี่ยวล้นมาครับจังหวะนี้เจ้าลิฟเล่นเองครับ
โอ้ยราชาลูกพักฮะ
มอประทุมได้แต้ม
ใช่ครับ
โอ้ย
จับจังหวะแรกแล้วเหยียบจังหวะสองเลยครับ
ดูครับ
ใจคอ
9 7
เหยียบเลยฮะถ้าไม่บอกว่าเป็นนักตะกร้อนี่นึกว่าเป็นนักมวย
ใช่ครับโอ้
โอ้นักขนมต้ม
ใส่หนักเลยนะครับลูกเสิร์ฟของกิติภูมิครับเสิร์ฟมาโอ้ยพลิกเน็ตโอ้โห
โอ้
ราชนาวีได้แต้ม
สุดยอดครับโอ้โหนี่พี่ทำได้ผมก็ทำได้ครับแม่ทีมเดียวกัน
ตัวเองยังรู้สึกเป่าปากเลย
10
ยังเป่าปากเลยว่า
7
อุ้ยโชคดีที่ลงอุ้ยโชคดีที่ลง
เหมือนจะงงหรือเปล่าไม่แน่ใจ เอาแล้วครับมงคลชัยปาราโคขึ้นมาทีละนั้นแสงสว่างครับไม่
โอ้
มอปทุมได้แต้ม
พลาดครับหมายเลข 7ครับ
ไม่ยอมให้ราชนาวีขึ้นแท่น
เป็นทรง
ถือว่าแต้มยังไม่ห่างนะครับ
เซตพอยต์ครับผม10-8ครับ
เป็นคู่แรกนะครับในรอบรองชนะเลิศนะครับหลังจากที่เรา จับฉลากของคู่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
8 10
80ครับแม่อินปทุมธานีเสิร์ฟ โอ้กินรับหวานๆครับแล้วขึ้นมาชงแบบนี้ไม่เหลือครับผมแม่
ราชนาวีได้แต้ม
โอ้พยายามจะหยอดไปแต่ว่าลูกมัน น้ำหนักทิศทางมันไม่เป็นใจครับเนี่ยหยอดไปก็เสกรับง่ายๆเลยครับแล้วตั้งมาภูมิเก็บเน็ตเรียบร้อยครับ
อีกแต้มเดียวเกม 8-11
เอาละครับอีกแต้มเดียวเท่านั้นครับจะปิดเกมในเซตแรกได้เลย
โอ้
ราช
ครับ
ต่อยออกไปเลยครับ
นาวีได้แต้ม
เห็นอยู่
12-8 เกมนักกีฬายืนเส้นหลังครับเป็นแต้ม
ออกเยอะเลยครับลูกเสิร์ฟของเจ้าลิฟครับของคุณชัยปาราโกแล้วก็เซตแรกก็จบไปแล้วนะครับในการแข่งขันในคู่แรกครับ เป็นชัยชนะของทางด้านทีมแม่ขอไปครับเป็นสโมสรราชนาวีครับ
สุรพล เซตที่ 1ราชนาวีชนะ 12-8 นักกีฬาพัก
ครับผมเอาชนะไปได้ 12-8 คะแนนครับเก็บเซตแรก